อ่าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมใน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ ใครที่ชอบแบบสายวิ่งสายรูดนะคะ เป็นสองตัวล่างนะคะ ก็ยังน่าจะทันอยู่นะคะ ประมาณสิบเอ็ดโมงมั้งคะตอนเนี้ยประมาณนี้นะคะ น่าจะทันอยู่นะคะ มาเรามาดูกัน พอดีพี่ช้างก็หาทั้งวันไม่เจอนะคะ อ่า นี่จะเป็นหลักหน่วยบนนะคะอ่ะก็เอาหลักหน่วยมาวางก่อนค่ะ เอาตัวนี้เขียนดีกว่า อ่าเจ็ดนะคะเจ็ดแปดแบบนี้นะคะ หลักสิบค่ะไม่ใช่หลักหน่วย ขออภัยค่ะอ่าสองบวกเก้านะคะ ก็เป็น ก็เป็นหนึ่งนะคะ ขออภัยท่านผู้ชมสองบวกเจ็ดสงสัยไม่อยากให้ลงหรือเปล่า ผิดอยู่ทั้งวันนะจะจะลงตั้งแต่เช้าแล้วนะเลี้ยวนู่นเลี้ยวนี่เลี้ยวนู่นเลี้ยวนี่อยู่เลยนะอ่าอันนี้จะเป็นอ่าสองบวกเจ็ดก็เป็นเก้านะคะ เอาเก้ามาวางค่ะเก้าแล้วก็เป็นนะดูแป๊บนะคะท่านผู้ชมขอโทษขออภัยตัวนี้ต้องเป็นบวกกันสองแต้มแบบนี้นะคะอ่าเป็นแบบนี้นะคะ นี่เวลารีบจะเป็นแบบนี้เลยนะคะอ่าอันนี้ก็จะบวกแบบแบบนี้ค่ะโอเคนะนี่จะเป็นหลักสิบนะคะ มาดูหลักหน่วยเทียบชนกันค่ะ หลักร้อยบนหลักหน่วยบนนะคะบวกเก้าคงที่นะคะ ก็เป็นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวดูแป๊บนะ ก็เป็นเลขหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นหกเป็นเก้าแบบนี้นะคะ นี่บวกสองแต้ม นี่บวกอะไรนะสามแต้มนะคะมาดูตัวที่สองกันค่ะ แล้วก็สองบวกหกก็เป็นแปดค่ะ เอาแปดมาวางนะคะแปดเก้าสามแบบนี้ค่ะอ่ะเรามาจับคู่กันว่าตัวไหนที่ชนกันมากที่สุดนะคะ ตัวนี้ค่ะอ่ะจับคู่กันก่อนค่ะศูนย์เก้านะคะ แล้วก็ศูนย์สามแบบนี้ค่ะอ่าประมาณนี้นะคะ มาดูงวดที่สองกันค่ะ มาหลักสิบค่ะ ก็จะเอาเลขหนึ่งนี้นะคะมาวางค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ต้องบวกอีกหนึ่งตัวนะคะมาเรามาบวกกันเลยนะคะ เอาเลขหนึ่งมาวางค่ะหนึ่งสามห้าเจ็ดแบบนี้นะคะอ่ะเก้าแบบนี้นะคะ มาดูตัวที่สองกันค่ะ ก็บวกเจ็ดนะคะ อันนี้บวกเจ็ดนะก็เป็น สิบห้านะคะห้า หกเจ็ดค่ะ ที่ชนกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาจับคู่ค่ะ มาดูตัวที่หลักหน่วยก่อนค่ะ อ่าสี่บวกห้านะคะก็เอ้ยไม่ใช่ห้าสี่บวกหนึ่งก็เป็นห้านะคะ แล้วก็บวกเก้านะคะก็เป็นสิบสี่ค่ะ อ่าเอาสี่มาวางค่ะ สี่ อ่าบวกกันประมาณนี้นะคะเอาสี่มาวางเพิ่ม ห้าแต้ม อ่าทำไมตัวนี้เป็นอย่างเงี้ย อ่าต้องเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม ยิ่งรีบๆอยู่เดี๋ยวก็ผิดนู่นผิดนี่อยู่เลยนะ อ่ามาตัวที่ชนกัน เฮ้ยเห็นไหมคะ อืม เอามาคำนวณอีกตัวหนึ่งค่ะ แปดบวกหนึ่งนะคะก็เป็นเก้าค่ะ เก้าแล้วก็เป็น อ่าเป็นศูนย์ เป็นสี่แบบนี้นะคะ มาที่นี่เทียบชนกัน ตัวที่ชน เลขเก้านะคะ มีตัวไหนอีก ตัวเลขสี่ แล้วก็หลักสิบ ประมาณนี้นะคะ เรามาจับคู่ค่ะ ห้าสี่ ห้าเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า แบบนี้นะคะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ยังทันอยู่ท่านผู้ชม สิบเอ็ดโมงเองนะคะตอนนี้ มาดูงวดที่จะออกกันค่ะ งวดที่จะออกกัน จะเอาตัวหลักหน่วยบนตัวนี้นะคะเอามาวางก่อนค่ะ บวกกันกี่แต้มนะ บวกกันประมาณประมาณสี่ตัวอันนี้พี่ช้างน่าจะบวกเผื่อเข้ามานะคะ ก็จะเป็นแปดค่ะ อ่ะเห็นไหมคะปากกาก็เดี๋ยวก็ ลืมอยู่เรื่อยเนี่ย แปดแล้วก็ศูนย์ แล้วก็สอง แล้วก็สี่แบบนี้ค่ะ มาดูตัวที่ตัวที่สองกัน อ่ะ ก็เป็นเลขหกนะคะ หกใช่ไหมคะอันนี้เขาบวกยังไงบวกแบบนี้หก หกเจ็ดแปดค่ะ อ่ะหลักไอ้หลักสิบของเราได้แล้วเนาะมาดูหลักหน่วยกันค่ะ เอาเลขแปดนี้เอามาวางนะคะ วางกี่ตัวเดี๋ยวช่างดูแป๊บ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แบบนี้นะคะ อืม เดี๋ยวนะ สี่ตัว แล้วก็บวกสองแต้มก็เป็นสามแบบนี้ แล้วก็บวก ตัวนี้อีกสามแต้มนะคะ ก็เป็นหกค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จะตกละ อืม ก็เป็นหกค่ะ แล้วก็มาดูตัวที่สองกัน เป็นเลขเจ็ดค่ะ เจ็ด แปด เจ็ด แปด สอง อ่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ อ่ะ ต้องคำนวณมันตัวนี้นะคะ อ่ะ มาดูตัวที่ชนกัน อ่ะ เลขแปดนะคะ แล้วก็มาดูหลักหน่วย นี่เมื่อกี้พี่ช้างทำทำไมมันชนกันเยอะมาก แต่ตอนนี้ทำไมมัน เป็นยังไงเนี่ย ท่านผู้ชมตรงนี้บวกผิดนิดหนึ่งไปบวกเหมือนตัวนี้ไม่ใช่นะคะ ต้องบวกบวกเหมือนตัวนี้นะคะ ขอโทษขออภัย รีบเกินไปนะคะ เอาห้ามาบวกแปดก็เป็นสิบสามค่ะ บวกเก้าก็เป็นสิบสองค่ะ เอาสองมาวางค่ะ อ่า สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า เดี๋ยวนะ ห้าแต้ม แล้วก็บวก บวกอีกสองแต้มแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็บวกตัวนี้ห้าแต้มก็เป็นศูนย์ค่ะ อ่ะ ทีนี้ถูกแล้วค่ะ ตัวเลขเจ็ดนะคะ อ่า ตัวเลขสองค่ะ มาดู หลักสิบกัน จับคู่เสร็จมีประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม ตัวที่ชนกันจริงๆนะคะ ก็จะจับได้อยู่สองคู่นี้นะคะ ก็เขาก็ยังไปคล้ายกับที่เราเคยลงไปก่อนหน้านั้นนะคะ สูตรนี้ แต่ก็ เอาตัวนี้ไปด้วยนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้นะ ตัวนี้กับตัวนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเขาจะจะเบิ้ลนะคะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่า อันนี้เอาไปด้วยนะคะ อ่า ฝั่งนี้ก็เราเคยลงไปก่อนแล้วเนาะ อ่า ประมาณนี้ก็คล้ายๆกันอยู่นะคะ สูตรอันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรใหม่เช่นกันนะคะ ที่ลงไปก่อนหน้านั้นเป็นคนละสูตรกันนะคะท่านผู้ชม อ่ะ มีประมาณนี้นะคะ ประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วตอนนี้รีบๆค่ะท่านผู้ชมหาว่าชอบนะคะ ตัวนี้พี่ช้างยังไม่ได้ลงไงก็เลย อันนี้มาทำชุดใหม่ แต่ก็เขาก็มาชนกับอีก อีกสูตรนึงนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้สิบโมงเองเอ้สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะท่านผู้ชมอ่ะเรามาดูเนี่ยเขามาชนกับตัวนี้ค่ะ อ่ะชุดนี้ ตัวไหนนะ ตัวนี้นะคะเนี่ยตัวนี้พี่ช้างไม่ได้เอาลงไปนะเขาชนกันอยู่นะคะ อ่ะตัวนี้ก็มีนะเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็มีตัวนี้ก็มีเห็นไหมคะเพราะฉะนั้น ตัวทำไมพี่ช้างถึงจับแปดศูนย์ เจ็ดศูนย์นี้ตรงนี้มีศูนย์นะคะมีอยู่สองตัวนะคะตัวนี้นะคะก็เลยลองจับคู่ดูโอ้ยมองไม่เห็น อ่าตรงนี้มีศูนย์นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เลยลองจับคู่ดูนะคะกลัวเขามาศูนย์นั่นเองนะคะเอ่อพี่ช้างรู้สึกว่า มันแยกไม่ออกอะท่านผู้ชมรู้สึกว่า ล่างนี่จะขึ้นบนหรือว่าบนจะลงล่างประมาณนั้นนะคะต้องมีอยู่ประมาณหนึ่งตัวนะคะท่านผู้ชม คิดว่านะ อ่าที่พี่ช้างเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะเหมือนเหมือน อะไรอะแต่มันเป็นของเก่าไม่รู้ว่า บนลงล่างหรือล่างขึ้นบนประมาณนั้นนะมีแค่สองอย่างเองนะท่านผู้ชมเวลาหาซื้อก็ติดไว้ที่ล่างก็เอาติดไว้ของตัวเก่าบ้างแล้วก็ ด้านบนก็ติดแบบเลขแปดบ้างนะคะ เนาะเลขแปดบ้างมีอะไรเลขแปดเลข เลขเก้าประมาณนั้นเองนะคะถ้าสมมติว่า ด้านบนจะ ลงด้านล่างนะคะก็มีเลขแปดเลขเก้าเลขห้าไม่น่าจะมานะคะคิดว่านะ อืมประมาณนั้นค่ะก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ